เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม ซี อยู่ผมคุณเช่นเคยนะครับแล้วก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับพอดีว่าผมติดเรียนนะครับแล้วก็เอ่อ อีกอย่างหนึ่งคือผมรอที่จะใช้ตั๋ว ฮอทดอกนะครับในการแลก ไอ้นี่มานะ Premium Mecha Card นะครับมันเป็น การ์ดเลือกหุ่นฟรีนะครับซึ่งผมขาด Alborada อยู่ครับเป็นเหตุผลว่าทำไมผมยังไม่ ทำคลิป Alborada ทีนะครับแต่ก่อนยืมชาวบ้านชาวช่องเขาเล่นนะโอเคตอนนี้มีเป็นของตัวเองละ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะครับ Alborada ก็พอจะเอ่อแนะนำได้แต่ว่าก็ยัง ยังไม่ได้ช่ำชองถึงขนาดนั้นนะครับ แต่โดยแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองด้วยความที่ว่าผมอะอ่ายืมเพื่อนเล่นใช่ไหมดังนั้นโมดูลที่ผมใช้มันเลยเป็นโมดูลมาตรฐานที่เขาให้มานะครับ ผมเลยมองว่าอ่าโมดูลเซตเนี้ยที่มันให้มาตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยมันค่อนข้างเล่นได้นะครับไม่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยแหละ แต่ด้วยความว่าผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผมเลยไม่รู้ว่าโมดูลอ่าอันที่สองเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามา นั่งวิเคราะห์ไปด้วยกันดีกว่าครับว่า แต่ละอาโมดูลแต่ละอันเนี่ยมันควรใช้อะไรดีนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มจากโมดูล Attack กันแล้วกันเนาะโอเคเอ่อ โดยโมดูลโจมตีอันแรกเนี่ยที่เขาให้มาเป็นเป็นโมดูลติดตัวเลยนะครับก็คือบวก damage ให้ Alborada นะครับ สี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามสีของโมดูลนะต่อ target ที่โดนล็อกจาก skill ของ จาก skill ปล่อยลูกบอลของน้องนะครับไอ้ skill นี้นะ อ่าโอเค ก็คือบวก damage ใส่ตัวที่ติดมาจากลูกบอลนะครับ ต่อมาก็ ข้างล่างเป็น ข้างล่างจะเป็นลด cooldown ของท่าปาบอลของน้องนะครับ ทุกครั้งที่กระสุน light missile นะครับฮิต ไอกระสุน light missile นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้นี่นะใช่ไหม อ่าเป็นเป็นท่าโจมตีปกตินะครับคือคือยิงฮิตแล้วลูกบอลมัน จะลด cooldown นะครับซึ่งถามว่าอันเนี้ยอันไหนดีกว่านะครับถ้าคุณจะเล่น support ผมคิดว่า ใส่ด้านล่างก็ไม่น่าเกลียดครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า Alborada เนี่ยมันยิงรัวนะครับมียี่สิบนัดเนี่ยยี่สิบนัดก็ ลดก็ยี่สิบคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองไปนะครับก็ลดได้ค่อนข้าง เห็นผลอยู่นะครับระดับหนึ่งเลย ดังนั้นก็ถ้าใครที่จะเล่น Alborada สาย sup เพื่อนนะครับก็ใส่โมดูลโจมตีด้านล่างก็ได้ครับแต่ว่าถ้าถ้าคุณเล่นโมดูลด้านล่างเนี่ยมันหมายความว่าคุณจะ ต่อสู้กับประสิทธิภาพในการสู้กับหุ่นตัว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 ของคุณเนี่ยมันจะลดลงนะครับเพราะว่ามันไม่มีบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัว target ที่โดนล็อกแล้ว ดังนั้นก็เลือกเอาใส่เลยครับว่าจะใส่อะไรใส่ได้ทั้งคู่นะครับมีประโยชน์ทั้งคู่เลยขึ้นอยู่ที่ว่าจะเล่นเป็นเอ่อเอาไปเล่นโซโล่หรือว่าจะไปเล่น sup team นะครับโดยส่วนตัวผมขอใส่เป็นอันที่เขาให้มาก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันอีกทีว่าอันไหนมันดูมีประโยชน์กว่ากันนะครับเวลาใช้ในสถานการณ์จริงนะ โอเค ต่อมาก็ โมดูล Defense นะครับ ซึ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันจะลด damage ที่ได้รับนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากใช้ท่าพุ่งนะครับ ไอ้ท่ากระโดด อันนี้ของน้องนะครับโอเคส่วนด้านล่างก็ เป็นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เกราะที่ส่งให้เพื่อนนะครับ แล้วก็บวกให้ตัวเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน speed ก็ถ้าผมแปลไม่ผิดน่าจะเป็นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การเคลื่อนออกด้านข้างโดยใช้ skill dash นะครับ อ่าเหมือนหมายความว่า ถ้าเกิดว่าเรา dash ออกด้านข้างเนี่ยมันจะมันน่าจะเพิ่ม speed ไอ้มันน่าจะเพิ่ม movement speed ให้กับอ่าท่า dash ของเราเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในโมดูลสีม่วง เพราะว่าอ่าถ้าถ้า dash ของ Alborada เนี่ยจะ มันจะไม่ได้ dash ตามตามหน้าจอนะครับ แต่มันจะ dash ตามจอยสติ๊กนะ เดี๋ยวเราเข้าไปอธิบายกันอีกทีใน Training Ground นะครับ ส่วนด้านล่างก็คือบวก สิบเปอร์เซ็นต์ Attack Speed กับ Movement Speed ให้กับเพื่อนที่มีโล่ของ Secondary Weapon นะครับ ของไอท่าปาบอทนะ เพื่อนที่ได้รับโล่ก็จะได้รับ speed โจมตีแล้วก็ speed movement อีก สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นก็เล่นได้ สอง สายเลยครับ โมดูลเขาทำมาให้เป็น สอง สายชัดแยกชัดเจนครับ ถ้าจะเล่น support เพื่อนก็ใช้เป็นโมดูลด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนถ้าจะเล่นเอาไปลงโซโล่ก็ใช้โมดูลด้านบนค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กว่านะครับ โอเคเนาะอะไรประมาณนั้น ส่วน core เนี่ยผมยังมองว่า core หนึ่งมันไม่ค่อยเห็นผลมากเท่าไหร่นะครับ core หนึ่งเหมือนเอาไปเล่นโซโล่นั่นแหละ แต่ว่า core สองเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเติม shield ได้แล้วก็มันตอด ศัตรูจาก skill ได้ถึง สาม ครั้งครับ ถ้ากรณีที่ปามันแม่นนะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่า core สองของ Alborada เนี่ยคุ้มกว่านะครับ ดังนั้นเรื่องเรื่อง core โมดูลเนี่ยผมแนะนำเป็น core สองครับ ส่วนโมดูล Attack Speed แล้วก็ Defense เนี่ยเพื่อนๆจะใช้ โมดูลอะไรกันก็แล้วแต่ชอบเลยครับ ถ้าอยาก sup เพื่อนก็อย่างที่บอกไปครับว่าใช้ด้านล่างนะครับ แต่ถ้าอยากเล่นเดี่ยวๆลง เล่นโซโล่อยากเอาตัวน้องไปลองเล่นก็ใช้ด้านบนดีกว่าครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนให้ sup มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะโมดูลด้านล่าง อะไรประมาณนั้นเนาะโอเค ทีนี้เราก็มา เอ่อศึกษา mechanic ของตัวละครหุ่นของน้องกันนะครับ ว่าเล่นยังไงดีนะครับ โอเค ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้า movement speed ของน้องเนี่ยมัน มันไม่เหมือนกับถ้า movement ทั่วไปนะครับ คือแบบปกติถ้าพุ่งของแบบอย่างของมิคาเอลหรือของอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นพุ่งไปตามตรงตามหน้าจอใช่ไหมครับ แต่ที่เขาเรียกว่าตัวหุ่นของน้องเนี่ยมันเป็น free cam นะครับ free cam คืออะไร free cam คือถ้าเรา หมุนตัวละครเนี่ยตัวหุ่นจะไม่หมุนตามนะครับ ซึ่งไอลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันจะมีแค่บางตัวนะครับ เช่น Alborada นิวตรอนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นหุ่นธรรมดาเนี่ยเวลาเราหมุนจอเงี้ยตัวหุ่นก็จะหมุนตามนะครับ ดังนั้นเนี่ย สมมติว่าผมจะไปด้านนี้ใช่ไหมสมมติว่าผมจะกดไอ้ท่านี้นะท่าพุ่งอย่างนี้นะ ถ้าผมจะไปด้านนี้ แต่ผมยังเดินอยู่นะอ่ะสมมติผมผมเดินอยู่ปุ๊บแต่ผมเล็งเล็งไปด้านเนี้ยผมอยากพุ่งด้านเนี้ยแต่ถ้าผมเดินกลับหลังหรือว่าแบบเดินเฉียงเนี้ย แล้วกดน้องจะพุ่งไปตามจอยสติ๊กนะครับสังเกตสังเกตเอ่อทิศทางด้านล่างของจอยสติ๊กนะว่าน้องไม่ได้พุ่งตาม ตามหน้าจอที่เราหันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะพุ่งตัวน้องก็ พยายามคุมจอยสติ๊กให้ดีๆนะครับเช่นแบบว่า อ่าศัตรูอยู่ด้านหน้าเราเราอยาก ถอยกลับมาก็คือให้เรายิงต่อด้านหน้าได้ครับแต่ว่าเราให้กดจอยสติ๊กมาด้านหลังนะครับน้องจะได้กลับหลังมาอย่างนี้นะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยพี่มันค่อนข้างใช้ยากจังเลยแบบว่าต้องหมุนจอยสติ๊กบางทีเราก็สับสนอะไรอย่างนี้ก็ อ่าผมมี trick เล็กๆน้อยๆให้ครับเวลาถ้าจะพุ่งแล้วแบบว่าอยากให้น้องพุ่งตาม พุ่งตามหน้าจอที่เราหมุนตามนะครับให้ปล่อยจอยสติ๊กตอนกดพุ่งนะครับอย่างนี้ครับ อ่าประมาณนี้เนาะสมมติว่าแบบอ่า เราอยากเล็งเราแบบเราเดิน เราเรายิงอย่างนี้อยู่แล้วแบบเราอยากไปฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าเรายังเรายังถือจอยสติ๊กเดินอยู่ครับก็แค่หันไปฝั่งนู้นแล้วก็ปล่อยจอยนะครับแล้วก็กดพุ่งนะครับน้องก็จะพุ่งไปตาตรงไปตามทิศคาเมราที่เราหันแล้วนะครับ แต่ถ้าเราถ้าเรายิงอย่างนี้แล้วเรายังบังคับจอยสติ๊กอยู่นะครับน้องจะพุ่งไปตามทิศทางของจอยสติ๊กนะครับจะไม่ได้พุ่งตามทิศทางหน้าจอนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากพุ่งทิศทางให้ตรงให้เป็นทิศทางเดียวกับหน้าจอที่เราหันก็ให้ปล่อยจอยสติ๊กตอนพุ่งนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ โอเคมาพูดถึงเรื่อง มาพูดถึงเรื่อง skill ของน้องกันดีกว่าเอ่อ skill อันนี้เป็น skill เติมโล่นะครับซึ่งถ้าใช้ให้กับเพื่อนที่เป็นพันธมิตรเราเนี่ยมันจะได้โล่นะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้าใช้ใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูจะโดน damage นะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเรายังไม่มีคอนะครับ ถ้าเรายังไม่มีคอนะอ่ะสมมติสมมติว่า ถ้าผมไม่ได้ใส่คอสองนะมันจะใช้ได้แค่รอบเดียวนะครับก็คือเติมเกราะให้ตัวเองหนึ่งรอบแล้วก็ใส่ศัตรูอีกหนึ่งรอบเป็น ความเสียหายสามร้อยสามสิบหน่วยนะครับหรือสามร้อยนี่แหละเมื่อกี้เห็นไหมชัดเดี๋ยวขออีกรอบนึง เดี๋ยวขอ test อีกรอบนึงนะ โอเคเป็น damage สามร้อยสามสิบหน่วยนะครับต่อหนึ่งเป้าหมายนะแล้วก็ใส่ shield ให้เพื่อนได้แค่หนึ่งรอบนะครับแต่ว่าที่ผมแนะนำเป็นคอสองเพราะว่าถ้าใส่คอสองเนี่ย อ่า มันจะเปลี่ยน mechanic ของ skill สองของน้องครับไอ้ผมขอเรียกเป็น secondary weapon แล้วกันนะอาวุธรองอันนี้นะเข้าใจตรงกันโอเคอ่ามันจะเปลี่ยน mechanic ของ secondary weapon นะครับ ให้สามารถกดได้ครั้งนึงครับปกติเนี่ยถ้าเราปล่อยไปปุ๊บ มันจะปล่อยมันจะไปของมันเองครับคือเราหยุดไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้ามันชนกับสิ่งกีดขวางพวกอย่างนี้เนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้คอสองเนี่ย แล้วแบบเรายิงชนสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ย มันจะหยุดอยู่กับที่นะครับมันจะหยุดแล้วมันจะไม่หายไปนะครับ หรือไม่ก็ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มันหยุดได้ก็คือกด skill อีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวผมลองดูนะผมจะโยนใส่ไฟฟ็อกแล้วผมกด อีกรอบหนึ่งเห็นไหม ว่ามันหยุดอยู่กับที่นะครับมันจะหยุดตรงจุดที่เรากดอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะไม่ชนผนังนะครับข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของมันคือมันเหมือนว่ามันอัปเกรด skill ให้ skill เติมโล่เนี่ยใช้ได้สามทีนะครับถ้าใช้กับตัวเองก็จะเติมได้สามทีหนึ่ง สอง แล้วก็ไอ้รอบที่ปล่อยรอบแรกก็นับเป็นหนึ่งรอบครับ ก็จะเป็นสามรอบพอดีนะ ก็คือปล่อยรอบแรก แล้วก็รอบแรกเนี่ยจะได้ shield เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ก็คือถ้าปล่อยไปจะได้สามร้อยห้าสิบหน่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปรับ shield เพิ่มจากตรงที่มันจุดนะครับ จะได้เพิ่มอีกอย่างละร้อยห้าสิบนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วแหละในจัด rank หุ่นนะครับ แล้วก็สำหรับศัตรูก็จะโดน damage สามฮิตเหมือนกันนะครับ เห็นไหมประมาณนั้นเนาะ โดยฮิตแรกเนี่ยจะเข้าสามร้อยกว่านะครับ สามร้อยหกสิบห้าหรือสามร้อยสามสิบเนี่ยแหละเมื่อกี้ แต่ว่านัดต่อไปจะเข้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ ก็คือลดหลั่นลงมานะ ซึ่งมันมีประโยชน์มากเวลาเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วยิ่งถ้าคุณใส่โมดูลที่มันบวก shield เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แถมแบบถ้า buff เพื่อนเพื่อนได้ speed โจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ speed movement อีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์จ๋าๆนะครับ แล้วก็ skill นี้ก็ลดลด cooldown ของท่าปาบอลนะครับ ก็คือ support ได้เรื่อยๆนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวผมมาลองลอง test ให้ดูก่อนว่าไอ้ skill skill ปาบอลเนี่ยมันจะลด cooldown ได้ขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้ไปใช้เก้าวินะครับ อืม ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ ผมว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง มันดูไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เลย อืม โอเค งั้นเราก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าเอ่อโมดูลโจมตีเนี่ย ไม่ว่าจะเล่นสาย sup เพื่อนหรือจะเล่นอะไรเนี่ยผมแนะนำเป็นบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ สังเกตได้จาก cooldown ด้านข้างครับ มันก็ยัง มันก็ยังลดนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นก็โมดูลนี้ใส่เป็นไอ้นี้ดีกว่าครับ บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเราก็ คือเราเป็น support ก็จริงแหละ แต่ว่าตัวมันก็ damage มันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังยิงหุ่นแตกอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ใส่เป็นโมดูลอันนี้ก็จะช่วยเพื่อนทำ damage ได้ระดับหนึ่งครับ เผื่อ damage ขาดนะ เราจะได้เป็นคนเติมแล้ว ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู gameplay นึงครับ แล้วก็เห็นเห็นคนที่ขอ Alborada มาเขาบอกว่าขอใน บี อาร์ ครับ ดังนั้นผมก็จะเดี๋ยวไปเล่น บี อาร์ ในโหมด Squad ให้ดูนะเปิดมาก็
ลงมาอยู่
bug เลย
เลย
แอนจะลงมาอยู่
ไม่แล้ว
เออผมผมต้องได้รีเกมแล้วแหละจริง
แล้วคืออะไรรู้ป่ะคือพี่เดินอยู่บนอากาศไว้ยตอนเนี้ย
หึ
ๆขอรีเกมไปนะ
ได้นั่นเลย
ใช่อุบ
บักได้บักดีนะครับ บักทุกอย่างจริง
จริงบ่จริง
มาเลย
ๆโอ้โห แล้วผม
เฮ้ย
ปัด
ผมบักแล้วผมแม่งลงมาลงอายุมิว่ะ
อืม
ชิบหายแล้วผมกำลังไปพี่ผมได้รถมาแล้ว
ไม่ไม่ทุกคนคนปลอดคนปลอดภัย แต่ว่าอายุมิมีคน มีคนมีคน
เอายังไม่มีคนเหรอ
แต่บอก อืมมีคนมีคน
มีเหมือนจะเป็นตีหนึ่งกับอีกคนหนึ่ง เห็นแวบๆหรือไม่ก็สองตี มาแล้ว เอายูนิคอร์นมาด้วยอ่ะ
อยู่ข้างในอุ้ยมาแล้วออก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 มาแล้ว
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
สเก็ต
เมอร์ลิน
うわぁ、
มันแกมเลย
อะไร
とんでもない敵ですね。
เรียกไหม ไม่ต้องเรียก
เลย
เราไม่ใช่เลยนะคือตอน นั่งรอตั้งนานก็คือไอ้ข้าวไม่มาส่งพอ โดดปุ๊บข้าวมาส่ง
เพิ่งจากตรงไหน
หืมตรงนี้ไงตรงนี้ไง
ตรงนี้ตรงนี้
近くに敵がいます。
มี explosive อะ ยิงรถไก่ยังไง
ก็มีเหมือนกัน เหมือนมีเหมือนกันครับ
ยิงรถไก่ยังไงวะ รถไก่สองคัน
逃がしません。
ที่นู่น
โอ้โห
ที่เปล่า
อุ้ย
ซ้าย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 
รถไก่คัน
รถไฟซ้าย
動かないでください。
ไหนวะ
ยิงไม่โดนตัวคนเลยยิงโดนแต่รถไก่
เอ้ยเจอแล้ว
เอ้ยมันติดบอทอยู่บอทอยู่บอทอยู่
この悪党め、逃がしませんよ。
รอรอมันรอมันเข้ามาพี่มี flamethrower
หัว โดนหัวไปนัดหนึ่ง
อืมอืม สวย
รถไก่เจ็บนะเว้ย
撃ちますよ。
สวย รถไก่คันไหนวะไอ้เหี้ยมีสองคัน
うわぁ、とんでもない敵ですね。
จังหวะนี้ไปแล้ว
รอ
โอ้โหไม่โดนสักเม็ด
ปวดแล้วปวดแล้ว อุ้ยสวย ตาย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 แตกหนึ่งแตกแตกหนึ่ง
เนื้อมัน ว่า สวยโอ้คุณมันมีเก่งจังครับ
แน่นอนนะครับโอ้มันแบก เอ้ยแตกหนึ่งไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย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  มันกำลัง
มา
โอ้
ออกมา
มาไอ้คนไอ้คันนี้ก็เจ็บคันนี้ก็เจ็บผมยิงไปเนี่ย
โหแล้วคน
逃がしません。
ยิงหัวยิงอุ้ยอุ้ย ยิงหัวน้องเลย มีเป็น
เฮ้ยคุณมันมีเก่งจังวะมีหัวด้วย
เดี๋ยวผม drop drop Charger ให้
うわぁ、とんでもない敵ですね。
รถไก่จะหนี
ของเยอะดีนี่หนุ่ม
撃ちますよ。
ขอบคุณมากที่หนุ่ม
ปึ๊บสวย คน
เก็บหมดปะเนี่ย
อุ้ยไอ้นี่มันมี Recharger ห้าอันน่ะ
อืม
เกินไปปะวะ
เรา
当たりました。
อยากลง ไปครับ หนึ่งใช่ไหม
แล้ว
今日こそ
มาแจกจ่ายของครับ
見習い警察官の腕を見せてあげます。
ทุกคนต้องเอ้ยสลามเจ็ดสีเออใช่
โอเคครับผมก็จะ
ตานี้เจอคนไทยนะ
เอ่อเล่น Alborada นะตอนนี้
ไทยทักทายด้วย
ไอเอเอวอ เอวอกับสลามเจ็ดสี
อยากโชว์เลเวนเนี่ยมัน เอ้ยโอ้
เฮ้ย
ดูสิ ดีครับเมื่อ เดี๋ยวผมมามีสอนเลเวนเอง
เหี้ย
เฮ้ย
อยากจะบ้าตาย
เฮ้ยเอาละเอา
อ่ะ อาเธอร์อาเธอร์แล้วก็ไฟตาอ่าตีไทยตีไทยตีไทย
แอลลี่นี่แหละ
โอเคเหมือนเพื่อนจะเจอตีนะครับเอ่อ
โดน
Alborada ก็ผมเล่นเป็นซับนะ
อุ้ยโดนอีกแล้ว
แต่ว่า
โดนอีกแล้วครึ่งหลอด
ตัวมันจะเก่งได้มันต้องมีคอสองอะถ้ายังไม่มีก็
พูดอีกแล้ว
新しいお仲間さんですね。
ตัวมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
一緒に頑張りましょう。
เพราะว่าเกาะมันรีไม่ทันนะ
เอาเวลาอวตาร
อืมอืมอืม
โอ้โหแล้วแบบโดนทุกดอก
หมีคนวะเนี่ย
このボタンをポチッとな。
ไม่น่าใช่เนาะ ไม่รู้หมีใช่คนเปล่าเอาอาเธอร์ก่อนแล้วกัน
แตก อาเธอร์อยู่นี่ โอ้ยพี่หนุนเอาว่ะ
動かないでください。
เฮ้ยเกินไปเปล่าวะ
ใครใครเขา support กัน
全員隠れてく。
ใครเขา support กัน นะใครเขา support กันเขาไม่เล่นกันแล้วซัพพง
大丈夫。
support อะ
まだまだ
โอเคแตก
ปิ้ว
さすがは私の
สวย
นี่โอ
相棒です。訓練の成果が出てきましたね。
เกินไปเปล่าวะ
โอ้โหเราเซิร์ฟเวอร์มันมันบังเลยกด
เฮ้ยมันจะแตกแล้วอะไอตัวรถไก่อะ
อันนี้ไม่ติด
ไม่อุ้ยกล่องทองสองกล่อง ผมไปกล่องทองก่อนแล้วเปล่า
อะไรวะเนี่ย
ตรงชั้นสอง
โหของ
ตรงบันไดเนี่ยจะตาย
ผมท้ายละ
あと少しで抜けられて射撃訓練。
ไม่เล่นเลย วิโลไม่โดน
ทอง
現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。
ผมเปิดกล่องทองรอ
みんな優勝目指して頑張っていますね。
กล่องทองต้องมีช็อตกันทองสิเฮ้ยเฮอริเคน เฮ้ยทำไมเห็นเฮอริเคนหรอ มีเฮอริเคนนะเว้ย
เฮ้ยครับ สรุปก็คือไอ้หมีตัวเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนะเป็นบอท
ทีมไหนก็ไม่รู้ เฮอริเคนเฮอริเคน
หัวต้นไม้บัง
เฮอริเคนจากไหน
新しいお仲間さんですね。
นี่หรือว่าผมตาฝาด
一緒に頑張りましょ
ตาฝาดแหละตาฝาดแน่
う。
เฮ้ยนี่ไงเฮอริเคน
動かないでください。
สองตี้เหรอ
ๆที่ไล่คนอยู่อ่ะ
大丈夫。私も武器を持ってますから。
ผมนึกว่าสกายนี่บอทนะเนี่ยเลย
เอาไปดักดิ
สกายคนเนี่ย
警察チームの名にかけて
เอานี่คนเหรอวะ
一歩も引きません。
เนี่ย
อยู่ ยูนิคอร์นอย่างนั้นแหละ
ตามไม่ได้ก็ช่วยเพื่อนก่อน
逃がしません。
มึงลงยูนิคอร์น
เราเป็น support
มึงลงยูนิคอร์นเหรอวะ
อะไรวะงง มันเล่นอะไรกันเนี่ย
อันนี้คนปะเนี่ย
このボタンをポチッとな。
ไม่บอทนะ
แตกไปแล้ว
ようこそ、見習い警察官の腕を見せてあげます。
อ่ะเจอดุมเลย โอ้โหไม่ถึง
เคเลยพี่เคเลยเออใครยิงอย่างวะ
รถเลย เห็นดูไลท์แล้ว
ない
เอาโบเอ่อ
動かないでください。
ตัว
skill ไม่ต้องยิงให้มันโดนตัวก็ได้นะครับ
อุ้ยวุด
ยิงเฉียดเฉียดมันก็โดนนะ
อุ้ยวุดเดียว
มันค่อนข้างไกลนะครับ
อุ้ย เดี๋ยวอ้าวอ้าวมาลง
ไม่โดน
ยะ
เข้ามาข้างใน
มาลงเลยตรงนี้ยะ
อุ๊ย
ไปไหนเนี่ย
อุ๊ยมีคนไม่มี
ได้ยังไงอ่ะ
มีคนไม่มีเกาะรองเท้ารองเท้าสามกระโดดขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมามี เอ็ม วีพี
เฮ้ยคุณนี้มันเล่นเล่นเลเวนเก่งจังวะโห
ด้วยวะ เกินไปครับผม
ยอดเลยวะ อยากได้ข้อสอง
อย่างไร ตอนหนึ่งพูดหนึ่ง
ดูยังไง คือพี่ดู airdrop ดีดู airdrop แต่ละที่ดิมันไกลห่างไกลความเจริญมากๆเลย
อันนี้เราก็ดวงสวยครับ ไม่ได้คอสองเลย <laughs> มันก็เดินเดินซับเพื่อนนะครับ
นี่ไง
แต่ว่าถ้า
เมอร์ลินเมอร์ลินเล่นออโรราเก่ง
เล่นเอาโบก็ผมก็แนะนำได้ไม่เยอะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ แต่ว่า
คุณออโรราน่าจะอยู่ในท้อง
เออหลักๆก็
อะไรเนี่ย
มันเล่นได้สองแบบครับ
อะไรเนี่ย
คือจะจะเล่นแบบยืนยิงหลังให้เพื่อนแล้วก็เติมโล่ให้เพื่อนหรือว่าเราจะเป็นคนบุกไปยิงเองก็ได้นะครับ
อืมเสียงหู
แต่ว่าก็ต้องอยู่ในระยะที่เพื่อนซับเราทันด้วยนะเพราะว่าตัวมันบางนะครับ
全速前進。
ฉันยังไม่เห็นสลามเจ็ดสีเลย
แล้วก็เอ่อ skill การเอ๊ะคนมัน
เฮ้ยมีคนว่ะ
อ้าว
動かないでください。
แล้วก็ skill การพุ่งมันมันจะไม่ได้พุ่งตามหน้าจอนะครับมันจะไม่ได้พุ่งตามทิศทางจอนะ
อะไรวะเนี่ย มันเล่นมันเล่นงงมากอ่ะ
มันจะเอ่อพุ่งตามไอเห็นข้างล่างไหมไอปุ่มจอยสติ๊กนะครับ
อุ้ย
เช่นแบบว่าสมมติว่าผมหันหน้าด้านหน้าผมทำจอยสติ๊กมาด้านหลังอย่างเงี้ย
เฮ้ยเสียงรถ เฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
มันก็มาด้านหลังนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาจะกดกระโดดก็เอ่อคุมจอยสติ๊กดีๆก่อนก่อนไอ้นี่นะครับ
ไปแล้วบอก
มันไม่ได้พุ่งตามจอนะ Alborada
แตก
さすがは私の相棒です。訓練の成果が出てきましたね。
อุ้ยแตก
อือหือ
あ、当たりました。
เห็นแต่
ได้ข่าวว่าไม่มีคอสองหรอไม่มีคอสองเหรอแก แล้วไงวะกูปิดปิดก็
อืม
โอเคล่วงสอง
ได้ข่าวว่าแรงเหรอแรงนะ
ขอคอจาก
เฮ้ยเขามีช็อตกันน่ะ
แรง
คนนี้แล้วกัน มีเยอะไหมลูก
気に情けはかけません。
ไม่มีโอ้โห
ไอแอนโดไม่รู้มันไปแตกไหนอ่ะมันไม่รู้มันไป
จนจน
landing ไหนเห็นมันติดขอบแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
อยู่ใต้ดินแน่นอน
แต่ก็ยังเหลือตีอยู่นะครับเหลือหลายตีอยู่ตอนนี้น่าจะมันอยู่
เฮ้ย มีคนแฮก
เดี๋ยวไปคอซองยังเลยเพื่อนที่เล่น
มีลิงมาแฮก เป็นลิงแฮกมีแฮก teleport ได้ด้วย airdrop ดีกว่า เดินตามรอยเท้า
ที่ถูกคิดผิดไม่รู้นะเอาปืนไฟมาแต่แบบผมชอบผมมาชอบปืน เอ็ม พี ไฟว์ มากเลยไอ้ปืน Tactical Rifle อ่ะ ก็เลยแบบว่า อยากเล่นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเอ่อ tier list อันไหนคุ้มกว่าก็เอาปืนโล่มาดีกว่านะมันค่อนข้างยืดหยุ่นกว่านะครับ แล้วก็อ่าผมเห็นม
เออทำไมคุณมามีเล่นซาร์อีก
ี เอ่อน้องๆคนหนึ่งบอกว่าอยากได้ tier list การเลือก
内に残っている選手がかなり
พวก อาวุธพวกปืนแบบที่เป็นร่างคนเดี๋ยวผมจะทำให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวอันนี้ขอ
อ๋อสอง
เอ่อ Alborada ก่อนนะ
นี่พี่อยู่ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเราได้ข้อสองแล้ว
นี่ไหน
ตอนนี้ Alborada เราก็จะมีประโยชน์แล้วนะครับ อ่ะเผื่อใครยังไม่รู้นะข้อสองหลักการทำงานมันคือ
นี่มันจะต้องเป็นข้อหนึ่งแน่นอน
อ่าเวลาเราปล่อยไปเนี่ยเราจะกดได้ครั้งนึงนะครับมันจะเป็นการหยุดแล้วก็ไอ้ตรงที่หยุดเนี่ยมันจะ
ลาก ลาก ออก
มันจะทำ damage รอบรอบอาณาเขตนะครับคือถ้าศัตรูก็จะโดน damage สามฮิตนะครับถ้าเป็นเพื่อนก็จะได้รับโล่สามทีนะครับโดยฮิตแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่ใครไม่
เออ
จะได้ที่สามอ่าสามร้อยห้าสิบหน่วยนะครับแล้วก็
ไหนครับพี่อยู่ไหนครับ
ต่อมาจะได้เป็นร้อย
โอ้
ซื้อของโอ
ห้าสิบหน่วยนะครับอีกสองรอบ้
ย
อยู่ห่างไกลความเจริญ
รวมๆเป็นหกร้อยห้าสิบนะครับ
เอือ
เอ้ยบินมาฝั่ง
เพื่อนเราแตก <laughs> หมดอธิบายไม่ดู map
อะไรวะคนกู มิคาเอล
มิคาเอลอ่าอันนี้น่าจะตี้คนไทยนะถ้าผมจำไม่ผิด
ไอ ก็ นิวตอนแล้วก็
เห็นมี
อ่าอะไรวะ
ไอ้นี่ด้วย
ไอไฟบอล
แต่ทำไมครับเออ
เป็นไปได้เอาสักคนเอาสักตัวให้แตกก่อนนะครับ
すでにご名の選手を
นะแก้แตกแล้วก็ไปทางว่าเราเราก็มีโล่อยู่นะครับเพื่อนก็ซับได้ระดับหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
โอ้ย ตายไปอืมอืม
เพื่อนแตกก็เราก็ใส่โล่ให้เรามันก็โล่มันก็ไม่ได้
อืม โดน
เห็นผลขนาดนั้นนะครับเพราะว่า
อะไร
เอ้ยที่ที่สามมาครับที่ที่สาม
มันก็ไม่ได้แรงขนาดเอ้ยมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอแบบว่าถูๆไถๆได้อยู่
มีอันโดคนเดียว
握りの選手しか残っていません。
เขาอยู่ด้านในเนาะ
さて、優勝トロフィー
เอออันนี้น่ายิงเข้าได้นะ
โดนแล้ว
อ่าพี่อ่า
เอ๊ะ
ไอช็อตกันซัมติง
แอนโดเอ๊ะสี่คนเหรอ
เรียกไม่ถูกแล้วตอนนี้จังหวะนี้ไปหมด
เอ้ยเออมันมีสี่ตัวนะไม่ชัวร์ว่ารวมตีหรือเปล่า
เอาละ
リリア、救援を要請します。
ไม่รู้แหละรถตีก็มาดิ
รวมตีก็สู้ทุกปีเราไม่ได้
จริงครับจริง
เอออาจจะไม่ได้รวมไอชื่อจีนนี่อาจจะเป็นตี้ที่มันเหลือจากไอ้เมื่อกี้
危ない、しなきゃ。
มันเหลือคนเดียวพี่มันเหลือคนเดียว
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้แต่ถ้าเขาเข้าไปเขาไม่ยิงกันเนี่ยก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> อันนี้น่าสงสัย
น็อกแล้ว
มันมาถูกจังหวะเกิน
เอ้ยมีคน
見習い警察官の腕を
หนึ่งชั้นสองมีคนหนึ่งชั้นสอง
โอเคโอเค
見せてあげます。
ข้างบนไหน
ด้านในยิงเข้าได้นะครับ
คนที่สาม
เดี๋ยวเราเข้าไปเอาดีกว่า
私の警察の腕、
เพื่อนจะแตก
くびってもらっちゃ困りますよ。
อุ้ย
じゅってん満点。
ที่หลังหลังหลัง
เฮ้ยน็อกสวยสวย น็อกหมด เปล่า
น็อกหมดตายหมดตายหมดค่ะตายหมดค่ะตายหมด
เออมันมาส่อง มันมาส่อง
เดี๋ยวผมเจอ ซี อี ดี กับปืนไฟละ
ส่อง
เอ้ยชอบบอดีคอน รักรักรัก
皆さん、
ตอนแรกแบบเออเชีย
อืมผมว่าน่าจะ
新しいお
เล่นไม่เป็น
หมดคนแล้วล่ะ
仲間さんですね。
ให้
一緒に頑張りましょう。
ไม่
ตอนนี้รักแล้ว
逃がしません。
แต่มันก็ไม่ได้เล่นยากเท่าไหร่นะเรเวน
今のは危なかったです。リリア、泣いちゃダメ。
เฮ้ย
เฮ้ยไอออนจากไหนวะ
耐えるので。
หลอนเปล่า
อ๋อนู่น
ตรงนี้
โอเคเห็นละ
โอ้นึกว่าหมดคนแล้วนะ
ทางไหนนั่นแหละ
บ้านนี้
อืมแต่ว่า Alborada ยิงเข้าบ้านได้นะครับถ้าเล็ง
เฮ้ยเรียกหุ่นวะ
ขึ้นหุ่น
เล็งตรงจุดก็ยิงเข้าบ้านได้หาก่อนเขาอยู่ไหน
อ่าไฟตา
อ๋อ
อ้าวที่เดียวกันเลยเหรอ
撃ちますよ。
อะไรจะเผาพี่บุก
นี่แน่
ไม่ใช่หรอกนะ นี่
このボタンをポチッとな。動かないでください。
ยิงมั่ว ยิงมั่วไปก่อน เพื่อโดน
本当に素晴らしいです。こんなに簡単に優勝しちゃうなんて尊敬します。
ยิงอะไรไม่รู้ยิงไปเผื่อโดน
เลยครับหลักๆก็เล่นประมาณนี้เนาะอาโบราด้าเอ่อมันก็
เฮียพี่หนุ่มแม่ง โอ้สุดยอดว่ะ ไม่ต้องขึ้นหุ่นก็ชนะได้
คือ <laughs> คือผมก็ไม่รู้ว่าเอ่อ Alborada ที่เขาเล่นดุๆมาเล่นประมาณไหนนะครับแต่ว่าผมตัวมันมัน fight ตรงๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเลือดน้องน้อยนะครับก็พยายามหาคอสองแล้วก็ยืนสับๆเพื่อนนะครับ แล้วใครที่ยังไม่ ยังไม่มั่นใจว่าแบบเออ damage เราพอที่จะฆ่าหรือเปล่าก็ยืนหลังๆเพื่อนนะครับก็ช่วยเพื่อนทำ damage โดยการปา skill นะครับไม่ไม่ต้องเน้นยิงนะครับเน้นปา skill เป็นหลักนะครับเพราะว่ายิงมันค่อนข้างหวังผลยากครับมันเบานะครับถึงมันจะถึงมันจะ buff มาให้แรงขึ้นมา สักนิดนึงแล้วแต่มันก็ยังเบาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยืน spam spam skill ครับ skill ก็ประมาณสิบวิครับระหว่างสิบวินั้นก็ เอ่อยิงยิงช่วยยิงแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องหวังโดนก็ได้ครับ ยิงยิงไปเรื่อยๆให้มันพอแบบว่า skill เรา reset แล้วก็ปาแม่นๆ skill ก็จะมีประโยชน์กับทีมพอสมควรครับ ยิ่งถ้ามีคอสองนี่ทีมก็จะแตกค่อนข้างยากครับ อะไรประมาณนั้นเนาะโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย